สวัสดีครับพี่น้องพบกับบ่าวตั้มเช่นเคยครับผมวันนี้บ่าวตั้มสิพามากินเอ็นแก้วงัวต้มครับผมต้มเปื่อยๆครับผมกินกับตำบักถั่วครับ แล้วก็จะมีขาดอะไรด้วยครับ นี่ครับบักเขือม่วงครับผม แล้วก็ต้นหอมครับผมแล้วก็ บักถั่วครับมาพี่น้องเห็ดบ่าวตั้มเห็ดแก้วมาต่างหากครับแก้วเปรี้ยวๆครับ ไปกินครับเอ็นแก้วงัวครับมาครับมาพี่น้องมา เงียบเข้ามาครับตู้เข้ามาเด้อมากินน้ำกันครับ นี่บ่าวตั้มกินข้าวเจ้าด้วยครับพี่น้อง แล้วก็สวยเลยครับพี่น้องเอ๋ย อืมอืม นุ่มครับ อืม ต้มมาจะม่วงเกินครับพี่น้อง อืม อืม แบบไรครับ อืม กรุบกรุบดีครับพี่น้อง อืม จับหลายครับ อืม อืม อืมสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ฟิน อืม อืม โอ้โหนะครับพี่น้อง อืม อืม แซ่บหลาย อืม อืม ตำถั่วแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ฝีมือเจ้าของตำเอง เปื่อยอยู่เลยพี่น้อง อืม อืม อร่อยเลยครับ อืมแซ่บสุดเผ็ดพี่น้องเอ้ย อืมมาพี่น้องข้าวหมดพอดีครับเดี๋ยวบ่าวตั้มสิกลับไป ตักข้าวมากินครับเดี๋ยวบ่าวตั้มขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กับบ่าวตั้มช่องน้อยๆเขยหนองคายช่องนี้นะครับบ่าวตั้มขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ